สวัสดีครับแฟนๆทางช่อง YouTube ของ Heretek Channel ครับ วันนี้ก็มาอัดคลิปนะครับ มาคุยกับแฟน ขออนุญาตที่จะมาคุยเป็นประเด็นนะ เพราะว่าในล่าสุดเนี่ยมันมีประเด็นที่จะต้องเอามาถูกเปรียบเทียบกันระหว่างความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลกับสโมสรอื่นๆ ในขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังลุ้นแชมป์อยู่เนี่ยแต่แฟนๆเนี่ยเต็มไปด้วยความกังขากับสิ่งที่สถานการณ์มันไม่คืบหน้านะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการต่อสัญญาของนักเตะสามคน ขณะที่ทีมอื่นๆนะครับ ก็โชว์ให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยแม้ว่าจะเจอกับปัญหา แต่พวกเขาก็ยัง ทำให้แฟนๆได้เห็นว่าพวกเขาพร้อมจะสู้ในหลายๆอย่าง นะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลเรานิ่ง และก็แน่นอนเลยว่ามันก็ถูกตั้งคำถามมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเฟนเวย์แล้วก็รวมถึงทางริชาร์ดฮิลนะครับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ และอาจจะรวมไปถึงทาง ซี อี โอ ฟุตบอลอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดด้วย ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ นะครับ ซึ่งแน่นอนเลยว่ามันถูก ตั้งคำถามขึ้นได้ เพราะว่าสิ่งที่ แมสตี้ทำหรืออาร์เซนอลกำลังจะทำเนี่ยมัน พิเศษนะครับ จนทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราได้รับการปกป้องได้รับการดูแลจากบอร์ดบริหารมากกว่านี้สถานการณ์ของเรามันน่าจะไปได้สวยกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า ในลีกของเราตอนนี้ครับแต้มก็โดนอาร์เซนอลจี้ลงมาเหลือแค่สี่แต้ม แล้วก็เราแข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดสถานการณ์อาจจะยังแบบดูแล้วยังพอได้อยู่ แต่ความจริงมันควรจะดีกว่านี้ไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่เจอกับปัญหาที่เราเหมือนกับสร้างมันขึ้นมาเอง ไม่ใช่คนอื่นที่จะมาสร้างให้ เฟนเวย์มักจะมีการพูดเสมอบอกว่า ทีมอื่นเนี่ยใช้เงินเยอะ พวกเขาเนี่ยเกิดมาสู้กันแบบเต็มเต็มตัวต่อตัวเนี่ยนะครับ เราพร้อมลุย แต่แน่นอนเลยว่าคำถามที่เขาโยนกลับมาคือว่า พวกผมก็ทำตามที่ผมทำแต่คุณเองนั่นแหละที่คุณไม่สู้เอง คุณมีเงินแต่คุณก็ไม่ได้ใช้เอง แล้วคุณจะมาโวยวายอะไรนะครับ การที่แมสตี้เนี่ยล่าสุดนะครับมีข่าวว่าจับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ต่อสัญญายาวถึง เก้า ปีครึ่ง เรียกว่าจะอยู่จนจบการค้าแข้งไปเลยเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาที่ยาวที่สุดนะครับ นับตั้งแต่ที่มีการต่อกันเข้ามานะครับ และฮาแลนด์เนี่ยเลือกอยู่กับแมสตี้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวกับ บาร์เซโลนา ครับว่าอยากจะไปเล่นให้ ตรงนี้นะครับแน่นอนเลยว่าเรื่องเงินมันก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่ามีรายงานว่าค่าจ้างเนี่ยได้ค่าจ้างแพงมากครับตกที่ประมาณ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็เป็นค่าจ้างที่แบบโอ้โหเรียกว่ามัดกันแบบยาวๆ เขามีเงินจ่าย ในขณะที่ เฟนเวย์กำลังรอคำตอบจากพรีเมียร์ลีกว่า เฮ้ยแมนซิตี้จะต้องโดนลงโทษไหม จากการที่ผิดกฎนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า กระทง นะครับ จะโดนลงโทษไหม แต่ซิตี้โชว์ให้เห็นว่า ต่อให้พวกเขาจะโดนลงโทษ พวกเขาก็ยังจ่ายอยู่ ยังกล้าจะ หลังตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ไปอีก เก้า ปีครึ่ง ซึ่งถ้าเกิดไปถึงตรงนั้นเนี่ย ตามรายงานครับ เขาบอกว่า ฮาแลนด์เนี่ยจะฟันเงินเข้ากระเป๋า สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ นะครับ เป็นสัญญาประวัติศาสตร์ รายงานล่าสุดออกมา เขามีการบอกบอกว่า เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ กองหน้าตัวเก่งนอร์วีเจียน ของแมนซิตี้เนี่ย พร้อมอยู่เป็นตำนานในถิ่นเอติฮัด เมื่อล่าสุดนะครับ พร้อมจะต่อสัญญาออกไปจนถึงมิถุนายนปี สองพันสามสิบสี่ และไม่มีค่าฉีกสัญญาด้วยนะ เรียกว่าอยู่กันแบบพักดีเลย ทั้งที่ถ้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะไม่อยู่แล้ว แต่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ยังพร้อมจะฝากใจไว้ที่นั่น ก็แสดงว่า ตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะมี สิ่งดีๆที่พร้อมจะประเคนให้กับเขา การเห็นเขาเป็นนักเตะที่สำคัญ เป็นนักเตะทรงคุณค่า นะครับ การให้ใจ ถามว่ากับลิเวอร์พูลแล้วเนี่ย เฟอร์จิลฟานไดค์ โมซาลาห์ เทรนต์ อาร์โนลด์ เป็นนักเตะที่ senior ครับเป็นกัปตันทีมของสโมสร แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยยังดึงเชงเรื่องการต่อสัญญาของทั้งสามคน ทั้งที่จะหมดสัญญาในตอนซัมเมอร์นี้แล้ว ยังแบบ อีลุ่ยฉุยแฉก ยังแบบไม่ได้ทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน แม้ว่าจะมีการออกข่าวบอกเบื้องลึกมีการคุยกันอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่เนี่ยมันเข้ามกราคมแล้ว ตลาดเนี่ยก็เปิดแล้วด้วย ยังดีที่รายงานล่าสุดบอกว่าเรอัลมาดริดจะไม่เข้ามาหาเทรนต์ในตลาดรอบนี้ แต่เชื่อเลยว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ โอกาสที่จะเสียเทรนต์ในตอนซัมเมอร์เนี่ยมีสูง เพราะว่าความไม่จริงใจของลิเวอร์พูลนี่แหละ นะครับ หรือแน่นอนเลยว่าบางทีอาจจะรวมถึงโมซาลาห์และเฟอร์จิลฟานไดก็ได้ เพราะหลายคนก็มีการคิดแล้วว่าเผลอๆเนี่ยเฟนเวย์แม่งหักดิบยอมเสียสามตัวเลย นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ รายงานของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยนะครับเขาบอกบอกว่า เป็นรายงานจากเดียติก บอกว่าหอกนอร์เวย์นะครับ จะได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลสุดติดอันดับต้นๆแห่งวงการกีฬาทุกชนิดเลยนะ เพราะว่าค่าจ้างต่อสัปดาห์เนี่ยจะตกที่ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้าอยู่ครบจะจบที่ สามสิบสี่ ปี ฟันเงินเข้ากระเป๋า สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับ และสัญญาเนี่ยนะครับ ข้อผูกมัดเนี่ย ก็คือเรียกว่า จะไม่มีการระบุค่าฉีกสัญญาด้วย คืออยู่กันแบบยาวๆ จะบอกเป็นสัญญาทาสก็คงไม่ใช่ เพราะว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เขาพร้อมที่จะ เซ็นสัญญา นับเป็นการขยับตัวเชิงบวก เพื่อส่งสัญญาณการเปลี่ยนผ่านขุมกำลังเรือใบนะครับที่จะมีเออร์ลิง เบลท์ฮาแลนด์เนี่ยเป็นตัวหลักนะครับและน่าจะเป็นกัปตันทีมในอนาคตด้วย ต่อจากเควินเดอบรอยน์และคลายวอลเกอร์ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้นะครับ ซิตี้ผลงานอาจจะยังไม่ดีนัก อยู่อันดับที่ หก ของตาราง ตามหลังลิเวอร์พูล สิบสอง แต้ม และแข่งมากกว่าเราอยู่ หนึ่ง นัด แต่ฮาแลนด์นะครับยิงไปถึง สิบหก ลูกจาก ยี่สิบเอ็ด เกมในลีกนะครับ ก็เป็นรองแค่โมซาลาห์แค่ สอง ลูก นับตั้งแต่ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ฮาแลนด์ทำไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตูจาก หนึ่งร้อยยี่สิบหก เกมให้กับซิตี้ ค่าเหนื่อยเดิมนะครับ ของกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยรับอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่จะเพิ่มเป็น ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้อาจจะมีการรวมถึงค่าโบนัสนะครับ ความสำเร็จและค่าความภักดีหรือ loyalty ด้วยนะครับ ว่ากันว่าเนี่ยอาจจะตกไปถึง แปดแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ และบางแหล่งบอกว่าอาจจะมากกว่านั้นสำหรับสัญญาใหม่นะครับ ฮาแลนด์พาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองครั้ง เอฟ เอ คัพหนึ่งครั้ง แชมเปี้ยนลีกหนึ่งครั้ง สโมสรโลกหนึ่งครั้ง และยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีกหนึ่งครั้ง เป็นดาวซัลโวลีกตลอดสองซีซั่น และนับเป็นตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกผู้ดีในปี สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ครับ ดังนั้นครับเขาบอกบอกว่าอาจจะมีการลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกับแฟนสาวที่กำลังมีข่าวว่าตั้งครรภ์ด้วย ตรงจุดนี้เห็นชัดเจนว่าซิตี้เนี่ยกำลังจะโดนคดีนะครับ แต่พวกเขาก็ยังลุย และไม่พอก็จะมีการเสริมล่าสุดเนี่ยนะครับกำลังคุยกับโอมามามุช กองหน้าตัวเก่งอียิปต์นะครับ ซึ่งก็ของแฟรงก์เฟิร์ต ตัวนี้ก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลว่าเป็นรุ่นน้องของโมซาลาห์รายงานบอกว่าตอนนี้ personal term เนี่ย agree แล้วนะครับ และก็จะย้ายในราคา หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์สำหรับกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปี ซึ่งถือว่าเป็นรองดาวซัลโวในบุนเดสลีกาตามหลังแฮร์รี่เคนนะครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้ครับยิงไป ยี่สิบ ลูกในทุกรายการนะครับ ก่อนหน้านี้ครับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็กำลังจะเซ็นนะครับ สัญญากับ wonderkid ของอุซเบย์นะครับ ก็คือทางอับดูโคเดียคูซานอฟ ซึ่งเป็นเซนเตอร์ฮาฟของลองนะครับ โดยมีการบอกว่าจะเซ็นในสัปดาห์นี้ที่ สามสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ แล้วก็ได้มีการ reach agreement กับเซนเตอร์ฮาฟพาเมลัสที่ชื่อว่าวิกตอร์ไรส์นะครับ agree กันที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านปอนด์ นี่คือตลาดมกราคมนะครับ จะซื้อ สาม ตัวเป็นอย่างต่ำ และมีการต่อสัญญากับเออร์ลิง เบลท์ฮาแลนด์อีก เก้า ปีครึ่ง ถามว่าคุณบอกว่าซิตี้จะโดนลงโทษ แต่ทำไมซิตี้เขายังกล้าลุยนะครับ คุณบอกว่าเขาผิดกฎ แต่เขาก็มองว่าถึงแม้ว่าเขาจะผิดกฎ ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาโดนลงโทษ แต่เขาก็ยังจะลุย ยังจะสร้างทีม ยังจะจ่ายนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลถามว่ามีเงินไหม มี ใครบอกว่าลิเวอร์พูลไม่มีเงินลิเวอร์พูลมีอยู่แล้วครับแต่คุณเอ่องกงกเงินเงินไม่จ่าย ไม่รู้นโยบายเป็นยังไง ในขณะที่เรากำลังลุ้นแชมป์ทุกอย่างภายในควรจะต้องนิ่ง แต่เฟนเวย์กลับทำให้ทุกอย่างเนี่ยไม่นิ่ง ล่าสุดอาร์เนสลอตก็มีการบอกบอกว่า เราก็ต้องทำได้อย่างที่เราทำเราอาจจะลงทุนได้สู้กับพวกเขาไม่ได้ แต่เราทำได้อย่างที่เราทำก็เหมือนกับตอนที่เยนคอปก็บอกแหละ แต่ถามว่าเยนคอปเหนื่อยไหมเห็นว่าเยนคอปแม่งคงเหนื่อยมาก คือมันยังไม่แปลกนะว่าทำไมเยนคอปถึงแบบค่อนข้างที่จะดูอิดโรยมากๆนะ ตอนที่เขาเอ่อออกจากลิเวอร์พูลเพราะเขาบอกว่าเขา out of energy ผมหมดพลังนะ พลังผมหมดแต่เฉพาะพลังนี้มันโดนรีดไปจากบางส่วนที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นปัญหาที่เอ่อเจอกันเองภายใน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอ่อเฟนเวย์เนี่ยอาจจะเป็นนายจ้างที่ดี แต่เกิดเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ย ดูแล้วพอทำทำไปอาจจะหนักเกินไปกว่าที่จะเอ่อได้รับการ support ซึ่งความจริงความจริงแล้วอาจจะต้องได้มากกว่านี้ ขณะที่อาร์เซนอลอาร์เซนอลตอนเนี้ยนะครับตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ สี่ แต้ม แข่งมากกว่าเราอยู่ หนึ่ง นัดนะครับ โดยในวันพรุ่งนี้เราเตะก่อนนะครับด้วยการไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดอาร์เซนอลเตะคู่หลัง เที่ยงคืนครึ่ง รับมือแอสตันวิลล่าก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็มีข่าวว่าถ้าเราเก็บทางฟอเรสต์ได้ เราจะกดดันอาร์เซนอลที่เจอกับสเปอร์ แต่เราทำไม่สำเร็จนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราก็เตะก่อนด้วย ถ้าเราทำไม่สำเร็จก็จะเป็นทีมของอาร์เซนอล ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา เคสของการไม่ต่อสัญญาหรือยังดีลกันไม่ลงตัวของสามนักเตะทั้งโมซาร่า เทนและฟานไดก็จะยิ่งถูกเอามาเป็นประเด็นมากขึ้น มีรายงานบอกว่าเกมในวันพรุ่งนี้ต้องรอเช็คความฟิตของเดียโก้โชตาซึ่งรายงานล่าสุดบอกว่าไม่ได้ซ้อม ต้องรอดูว่าวันนี้จะมีการซ้อมได้ไหม โอกาสชวดก็มีด้วย โชต้าถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญ ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหาทั้งแบ็กซ้ายนะครับอาร์เซนอลบอกว่าตัวสำรองที่มีอยู่สามารถที่จะลงมาเปลี่ยนแปลงเกมได้ ก็หมายถึงซิมิคาร์ดต่อให้ล็อบโบเล่นไม่ดีก็ยังมีซิมิคาร์ดแต่มันก็บอกว่ามันไม่พอไหม จะต้องเสริมไหม หรือหน้าเป้านะครับโชต้าตอนนี้เหมือนกับจะมีการเจ็บอีกแล้ว ดาร์วินนูนเยส ผลงานยังไม่เข้าตานะครับ มาใช้ดีอาร์สดีบางเกม บางเกมอาจจะไม่ตอบโจทย์กับการเจอกับทีมที่ตั้งรับลึก อาร์เซนอลกำลังจะเสริมเบนจามินเซสโก มีข่าวว่าเขาจะเอาเอ่อมาร์ตินซูบิมดี้อาจจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม แต่ไม่รู้ แต่แน่นอนเลยรีบอาร์เซนอลพร้อมลุย พร้อมลงตลาด มีข่าวให้เห็นสร้างความกระชุ่มกระชวยขณะที่ลิเวอร์พูลยังยึดมั่นกับสิ่งที่คิดว่าเฮ้ยเรามาถูกนะครับ เรื่องตลาด อันนั้นว่ากันไปเนาะว่าถ้าไม่ลงถามว่าแฟนเข้าใจได้ไหมเฮียเชื่อว่าแฟนๆเข้าใจได้ แต่เรื่องการต่อสัญญานักเตะสามคน จะปล่อยให้คาราคาซังแบบนี้ต่อไปเฮียว่าแม่งไม่ถูกต้อง มันต้องโชว์ให้เห็นถึงความทะเยอทะยานบ้างแล้ว นะครับดังนั้นสำหรับเคสนี้เฮียจึงไม่เห็นด้วยเลยกับการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนกับมีบางสิ่งที่มาบั่นทอนทีมตัวเองและมันเกิดจากปัญหาภายใน ที่แม้กระทั่งแฟนๆหรือนักข่าวก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องแบบนี้ มันควรจะเกิดขึ้นไหมในปีที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นจ่าฝูงและกำลังลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวแฟนๆลองมาบอกกันหน่อยว่าคุณคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงครับก่อนจากกันไปครับขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเฮียครับก็คือนะครับร้านข้าวฟ่างคาเฟ่ข้าวฟ่างคาเฟ่ก็เป็นร้านที่กินดื่ม ครับมี ร้านอาหารสปาคาราโอเกะกินดื่มร้านกาแฟก็มีครบวงจรร้านอยู่แถวคลองสองคลองหลวงปทุมธานีนะ แล้วก็วันวาเลนไทน์เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตนะครับ ของคุณปราโมทวิเลปนะนะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของบทเพลงนะครับคืนที่ดาวเต็มฟ้านะครับในวันวาเลนไทน์เลยนะใครที่สนใจนะครับก็ฝากแฟนๆจองโต๊ะนะครับไป ฟังคอนเสิร์ตกันในวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับโทรครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 ห้า หนึ่ง เก้า แปด หรือแอดไลน์แอดข้าวฟ่างคาเฟ่ครับนี่คือประเด็นที่เฮียจะมาคุยกับแฟนในวันนี้นะครับความจริงแล้วเนี่ยอยากจะเอาบทสัมภาษณ์ของอาร์เน สล็อตมาเล่าให้ท่านฟังด้วยแต่ขอว่ายกตรงเนี้ยไปคุยในไลฟ์ตอนคืนวันนี้ไปเลยแต่ประเด็นที่มันน่าเจ็บปวดและน่าแบบเซ็งที่สุดก็คือเรื่องนี้แหละนะครับความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลตอนนี้มันชักจะนำไปสู่การที่จะเลยสุด จุดที่แฟนๆจะอดทนได้ นะครับดังนั้นลองมาบอกกันหน่อยว่าแฟนๆคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเมื่อทีมเราเป็นแบบนี้และคู่แข่งกำลังทำแบบนี้หรือว่าบางคนบอกว่าไม่ซีเรียสนะครับไม่ว่ากันเนาะเอาที่ว่าท่านมองยังไงเพราะว่าตรงนี้เราเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับและก็คืนนี้เรามาไลฟ์เจอกันใหม่ครับ You will never walk alone ครับติดหง สู้ๆครับ พลังบ๊ายบายครับสวัสดีครับ